สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ นี่ก็ เป็นคลิปแรกของทางช่องผมนะครับ ถ้าทุกคนชอบก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ ไปดูคลิปกันเลยดีกว่าครับทุกคน ฟอเรนไปแล้วโอเคมาดีกว่า ดูแลฟังเราไม่น่าจะเล่นหรอกเดี๋ยวตำรวจจับ
ทีมของคุณเป็นฝ่ายเลือก
เอาคาเฟ่มาอย่างงี้มึงเอาแล้วกูอยากเล่นมีน่าเลยอะ มีน่าดิโอ้โห มันเป็นการเลือกตัวที่โหดมากเลย นะเจอเอลสูซูมตึงๆครับทุกคน นะ ดูโลก็รู้แล้วว่าตึงแค่ไหนอะ น่าจะตาแรกเลยมั้งที่เอามาลงแรงนี่ นั่นแหละครับ เรามีเพื่อนแบกอยู่ครับโล่เพื่อนเราโหดอยู่หวังว่ามันจะต้องเล่นโหดเหมือนโล่มัน โผล่ออกมาตีโอ้ยไกลเกิน แปะโอ้แม่นอยู่ครับแม่นอยู่แม่นอยู่ โอ้ไม่แม่นละ แปะโอ้ย
Today
ทำอะไรนี่
win.
อ๋อมึงกูกำลังกดหิวเลย ใจเย็นดิพี่ โอ้ยกูก็ <laughs> มือมันเลื่อนครับทุกคนครับ นี่แหละไอ้นี่ละตายแน่ครับไอ้นี่ตายแน่ ไม่ตายแล้วล่ะครับมันฟิกเกอร์ไปอย่างนี้ครับ
Eye of the Falcon.
An enemy has been defeated.
ครับเซ็กซี่เราเก็บไปหนึ่ง
An ally has been defeated.
ไปกันเถอะบอลดัมเพื่อนยาก นายเป็นโลมที่ดีมากเลยนะเพื่อน ไปครับพี่ ลูกพี่ครับนำเลย กลับร่างกันดีกว่า ยกมาต่อที่ โอ้ติดนี่กูกำลังจะซูมแครี่อย่างเลย เฮ้ยลิงมาตีมังกรดี
Hello. Hi.
โอ้ลิงเอาหนีไปฟาร์มแล้ว
Steady hand and gentle on the trigger.
An enemy has been defeated.
เอ้า กำลังเล็ง ครับ
No one trespasses unpunished.
มันจะว่าวเยอะเกินไปละ อะไรกูยิงอะไรครับไม่มีอะ
Team has destroyed a tower. Your team has destroyed a tower.
ตาแรกตึงๆตาแรกตึงๆ เนี่ยแต่ก็ไม่โดนนี่
Enemy ultimate.
No one trespasses unpunished.
หนักใจกับตัวเองมากเลย ตอนนี้ในพุ่มครับพี่ดูให้ผมหน่อย
Dead.
ไม่อยู่อะ โอเคพุ่มนี้อะ
Ready and waiting. Eye of the Falcon.
Ultimate.
จัดไปครับพี่ชายครับเราต้องได้ป้อมกลางแน่ๆครับ โอเคครับสวยครับ
Team has destroyed a tower. Onslaught.
โดนแต่ก็ไม่ตาย ต้องขอบคุณเบาดามาพิปันแน่หรอ นี่คิกซี่
An ally has been defeated. You have defeated an enemy. An enemy has been defeated.
โอ้ยขอบคุณครับ
Steady hand and gentle on the trigger.
อ๋อ จัดไปครับลูกพี่ครับเราตีป้อมให้ครับเราก็จะรีบจบเหมือนกัน
For the perfect spot.
Bloodbath.
ขอยิงหน่อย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 เถอะขอยิงหน่อยยิงหน่อยยิงหน่อย
Shut down. Ultimate.
โอ้มันน่าโดนมากเลยอะ มันน่าโดนมากเลยมันน่าโดนมากเลย
Steady hand on the trigger. Primed and ready.
An enemy has been
จะลาด
100 hits.
defeated. Your team has destroyed a tower.
อดเลย เราไปช่วยเพื่อนบ้างดีกว่า
I am the first hunter.
จะแยกเยอะเกินไปแล้ว
Ultimate.
เอาไม่ทำไม
An ally has been defeated.
เศร้าใจ
Your scalp is mine.
เศร้าใจมากๆเลย ยิงไม่ค่อยจะโดนใครเลย จะยิงให้มันโดนกูก็ทำได้นี่หว่า
Onslaught. Your team has destroyed a tower.
Ready and waiting. No one trespasses unpunished.
Shut down. Onslaught.
นะจะยิงให้มันโดนเราก็ทำได้นะ <laughs> แล้วทำไมต้นเกมทำแบบนั้นลงไปกันได้ ไม่เข้าใจตัวเอง ให้เราเถอะ ฮะ ใจร้ายวะ
Steady hand and gentle on the trigger.
โดนเฉย
Your team has destroyed a tower. An enemy has been defeated. An ally has been defeated.
เตะ
Onslaught.
มึงก็แรงเกินนะซานิดนะ
100 shots,
Enemy ultimate.
100 hits.
ไปถอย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 เถอะ
Bloodbath. Double kill.
Looking for the perfect spot.
อืม
Primed and ready. 100 shots, 100 hits.
Legendary! Your team has destroyed a tower.
แรง โดนสกัดทุกทีก็
Lining up the perfect shot.
ลงไปคุยกับรากมะม่วงเลยเรา
ไม่มาอยู่ตรงนี้
Legendary! An ally has been defeated.
โดนอยู่ดี
Nice assist.
ไปกูถอยก่อนไหม ดูแล้วไม่ น่ารอดแล้ว
No one trespasses unpunished.
โอเคเลือดเราเยอะเหมือนเดิมละ
Nice assisting.
ได้เวลาไปช่วยเพื่อน
Legendary!
ลงไปมาแล้วเพื่อน มาแล้ว
An enemy has been defeated. Shut down.
มาแล้วนี่ กูเพิ่งจะยิงคิวได้เป็นตัวเลข ต้องดีใจแล้วหน่อย
Nice assisting.
ไม่ยิงจังเลยกาลีเอ้ย ภูมิใจมากเลยเมื่อกี้ เราก็แม่นเหมือนกันนะเนี่ย
I am the first hunter.
ตาย
An enemy has been defeated.
<laughs> จะวิ่งมาทุบใครครับน้อง
Nice assist.
Eye of the Falcon. Your scalp is mine.
น่าจะคาเฟนี่เนาะที่โดน
100 shots.
โอ้คุณน่าจะยิงให้โดนคาเฟนี่ให้ตายเถอะ เก็บตึงๆหน่อยเก็บโอ้รีบจบเกิน ก็นะ อยู่แล้ว ดูโลก็รู้แล้วใครโหดอ่ะ ทั้งเกมจังหวะที่กูภูมิใจอยู่จังหวะเดียว damage เยอะสุดในทีมแล้วเกือบ 200,000 damage เลยนะ ก็ เป็นไงกันบ้างครับสำหรับคลิปมันขัดใจอะไรยังไงก็ฝากคอมเมนต์บอกผมด้วยนะครับจะได้เก็บไปแก้ไขในคลิปต่อๆไปครับสำหรับคนที่ชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ